อ่ะมาละสวัสดีครับชาว fpsthailand.com ทุกท่านนะฮะวันนี้ ตีสามนะตีสามของคืนวันที่22ฮะพี่แว่นยังไม่ได้นอนเพราะว่า กำลังเตรียมของไปญี่ปุ่นตอนช่วงเช้าวันที่22นี่แหละครับผมคงเป็นคนนอนยากอยู่แล้วนอนดึก โอเควันนี้ rank reset นะครับผมก็ เป็น NOngBoN ฮะ NOngBoN จะได้สิทธิ์นั้นก่อนที่แว่นจะไปญี่ปุ่น <laughs> น้องบอลไลน์มาหา อ้าวเดี๋ยวก่อนนะ งงแล้วกู เดี๋ยวดู ranking ก่อนว่าน้องเขากดรับหรือยัง ภาพตัดยังไม่ได้กดรับ ปึ๊บ อันดับ2โอ้ แรงอันดับ2ว่ะ ใช่ไหมนี่ได้10 ล้านแล้วก็นักเตะ World Best <laughs> เดี๋ยวนะ ไปเปิดการ์ดนี้เอาเลิกเอาชัยก่อนนี่ ปึ๊บ อาเดบายอ ลูก้าโทนี่06เฮ้ยการ์ดแม่งเยอะว่ะ บอลนี่แม่ง ดองการ์ดปะเนี่ย World Best อยู่นี่ครับอีกแล้ว <laughs> World Best อีกแล้ว ก็ NOngBoN อยากได้อิบบา เดี๋ยวจัดให้ นะฮะ โอเค ไม่ต้องอะไรมากมายนะฮะ แว่นเล็งเหลี่ยมอิบบา มันมีตัว B ตรงนี้เดี๋ยวคลิกเยอะๆก่อนปับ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 ตัว B อยู่ตรงนี้ อิบบาอิบบาอิบบา คำว่าบลามีตัว B ปึ๊บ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 อิบอิบอิบตรงปอปลาแล้วกันนะฮะผม อันนี้เป็นทริคของพี่แว่นฮะเป็นสูตรลับไม่เคยบอกใครเลย นะฮะ แว่นคลิกปอปลาครับ แล้วก็ เปิดครับ กี่กูก็ดีใจไปงั้นแหละ สวัสดีชไนเดอร์ โอ้ยตกใจเลยแม่งมา ทำยังไงดีเนี่ย รู้ละ เสิร์ชก่อน แป๊บนะบอล แป๊บนะ เจอละเจอละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำอะไรสักอย่างให้ดูนะฮะ ไปไหนแล้ววะเจอละเจอละ save ไฟล์แป๊บหนึ่ง อย่าบอกไอ้บอลนะ ปึ๊บนี่เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง คุณได้อิบราฮิโมวิชเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอบคุณท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับจัดของก่อน อะไรของกูเนี่ย